กดติดตามกดกระดิ่งกดคนละ1 Like อัปเดตข่าวแมนยูทุกวัน แมนยูใกล้คุยวารานลงตัวแถมจะเอาแข้งมาดริดอีกรายแมนยูไนเต็ดเดินหน้าเสริมทัพต่อเนื่องและน่าจะได้ราฟาเอลวารานเป็นรายต่อไป แถมยังเชิงจีบสตาร์เรอัลมาดริดอีกคนด้วย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ใกล้ที่จะตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับราฟาเอลวาราน ปราการหลังเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่ลาลิก้าสเปนได้แล้วตามรายงานจากสกายสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำเมืองผู้ดีเมื่อวันเสาร์ที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมา หากปีศาจแดงคุยกับกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสเรียบร้อย ก็จะเจรจาเรื่องค่าตัวกับราชันชุดขาวต่อไป ซึ่งคาดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพราะเรอัลมาดริดพร้อมปล่อยนักเตะในซัมเมอร์นี้ ดีกว่าเสียไปแบบฟรีๆถ้ารั้งไว้จนหมดสัญญาในปีหน้าขณะเดียวกันแมนยูไนเต็ด พร้อมทำธุรกิจแบบไม่ให้เสียเที่ยวกับเรอัลมาดริด หลังยังเชิงทาบทามเวนิซิอุสจูเนียร์ปีกบราซิเลียนไปด้วยเลย หลังมีรายงานว่าราชันชุดขาวพร้อมปล่อยนักเตะบางรายออกไป เพื่อระดมทุนไปซื้อคิลิยันเอ็มปาเป้กองหน้าปารีสแซงต์แชร์แมง อย่างไรก็ตามเรอัลมาดริดตั้งค่าตัวเวนิซิอุสจูเนียร์ไว้สูงถึง 68.5 ล้านปอนด์ ประมาณ 3,014 ล้านบาท ส่วนวารานค่าตัวน่าจะอยู่ที่ราว 50 ล้านปอนด์ ประมาณ 2,200 ล้านบาท หงและผีลงสนามแย่งตัว RUR ด้วย ลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมลงสนามล่าตัวอุสเซม RUR ไปร่วมทีมตามรายงานของเดอะมิเรอร์ กองกลางตัวเก่งจากสโมสรโอลิมปิกลียง มีข่าวกับอาร์เซนอลมานานตั้งแต่หน้าร้อนปีที่ผ่านมา โดยทาง OL วางราคานักเตะชาวฝรั่งเศสไว้สูงถึง 52 ล้านยูโรด้วยกัน ทำให้ปืนใหญ่พลาดโอกาสในตอนนั้น โดยในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ RUR ยังคงได้รับความสนใจจากปืนใหญ่ แต่การแข่งขันกำลังจะดุเดือดมากขึ้น หลังจากมิเรอร์เผยว่าหงแดงกับปีศาจแดง พร้อมลงสนามในการล่ามิดฟิลด์วัย 23 ปี รายงานจากสื่ออังกฤษระบุว่าลิเวอร์พูลเพิ่งส่งข้อเสนอ 25 ล้านยูโรไปให้ลียงพิจารณา ซึ่งอาจจะเป็นจำนวนที่ทำให้ OL พอใจปล่อยตัวนักเตะออกมาในหน้าร้อนนี้ แต่ในรายงานของเลอเทนสปอร์ตสื่อจากฝรั่งเศส เผยว่าอาร์เซนอล ได้ยื่นข้อเสนอครั้งใหม่ไปให้ลียงตั้งแต่สัปดาห์ก่อน หลังจากลียงพร้อมลดข้อเสนอลงมาจากเดิม และตอนนี้กำลังรอคำตอบจากต้นสังกัดนักเตะ อย่างไรก็ตามการแข่งขันคงไม่ง่าย เพราะยังมีแมนยูไนเต็ดรวมไปถึงท็อตแนมฮอสเปอร์ที่แสดงความสนใจกองกลางวัย 23 ปีรายนี้ โดยนักเตะเหลือสัญญาในถิ่นกูปาม่าสเตเดียมไปจนถึงปี 2023 แมนยูรอทุ่ม 45 ล้านสอยกองหลังเกาโซ่หากวารานหลุดมือ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรจากพรีเมียร์ลีกยินดีที่จะจ่ายเงินจำนวน 45 ล้านยูโร เป็นค่าตัวของคริสเตียนโรเมโรกองหลังจอมแกร่งของยูเวนตุสในตลาดซื้อขายซัมเมอร์ หากว่าพวกเขาพลาดการคว้าตัวราฟาเอลวารานมาร่วมทีมตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิว ทีมปีศาจแดงกำลังทำการเจรจากับทางเรอัลมาดริด เกี่ยวกับการย้ายทีมของกองหลังทีมชาติฝรั่งเศส หลังจากที่พวกเขาให้ความสนใจมาอย่างต่อเนื่องในช่วง 2 ปีหลัง ในขณะที่โอเลกุน่าโซชากำลังมองหาเซนเตอร์แบ็กฝีเท้าดี ในตลาดซื้อขายเพื่อดึงเข้ามาจับคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ในซีซั่นหน้า นอกจากวารานแล้วยูไนเต็ดยังเป็นข่าวกับเปาตอเรสกองหลังของเบยาเรอัลซึ่งเจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้ดีกับต้นสังกัด และเป็นส่วนสำคัญที่พาทีมเอาชนะพวกเขาได้ในรอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา นอกจากสองแข้งรายนี้แล้วทีมปีศาจแดงยังมีข่าวกับคริสเตียนโรเมโร เซนเตอร์ของยูเวนตุสที่ปล่อยให้อตาลันตายืมตัวไปใช้งานเมื่อซีซั่นก่อน และเจ้าตัวก็สร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจ จนทำให้เข้าตาทีมงานของรองแชมป์พรีเมียร์ลีก โดยถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในตลาดซื้อขายครั้งนี้ อย่างไรก็ตามแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวเชื่อว่าแมนยูไนเต็ดตั้งเป้าหมายการเสริมทัพในแดนหลังเอาไว้2ราย โดยมีราฟาเอลวารานเป็นแข้งเป้าหมายหลัก แต่ถ้าหากไม่สามารถจัดการคว้าตัวมาร่วมทีมได้ พวกเขาก็พร้อมจะทุ่มเงินจำนวน 45 ล้านยูโร หรือประมาณ 43 ล้านปอนด์ เพื่อดึงโรเมโรมาแทน เรดเดวิลเพิ่งจัดการเสริมทัพไปเพียงหนึ่งราย โดยกำลังจะเปิดตัวเจดอนซานโช นักเตะใหม่ที่ย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ด้วยค่าตัว 73 ล้านปอนด์ในสุดสัปดาห์นี้ เตเลสสยบข่าวลือโฟกัสแย่งตัวจริงจากชออเล็กซ์ เตเลส แบ็กซ้ายแมนยูไนเต็ด ออกมาสยบข่าวลือเรื่องวิ่งเต้นย้ายออกจากโอลด์แทฟฟอร์ดไปร่วมงานโรม่านั้นไม่เป็นความจริง ความตั้งใจของเขาคือการชิงไลน์อัพแรกมาจากลุคชอ เตเลสไม่เคยเป็นช้อยแรกของผู้จัดการทีมโอเลกุน่าโซชาตั้งแต่ซื้อมาจาก FC ปอร์โตเมื่อปีก่อน สนนราคา 15.4 ล้านปอนด์ เพราะถูกใช้งานทุกรายการเพียง 24 นัด ไม่สามารถทำประตูได้เลย เมื่อบวกกับผลงานของชอในทัวร์นาเมนต์ยูโร 2020 เป็นตัวจริง 6 จาก 7 เกม ทำ 1 ประตูและ 3 แอสซิสต์ เด่นรุกและรับ หรือเปิดลูกตั้งเตะ ผิดกับเตเลสไม่มีส่วนร่วมกับทีมชาติบราซิล รายการโคปาอเมริกา 2021 ดังนั้นนักเตะจึงมองหาโอกาสได้ลงเตะอย่างสม่ำเสมอ โดยมีกระแสไปเสียบแทน เลโอนาร์โด สเปนาโซล่า ซึ่งฟื้นฟูหลังผ่าตัดเอ็นร้อยหวาย อย่างไรก็ตามแข้งวัย 28 ปี เป่าเทียนข่าวลือจนดับ บอกทุกนาทีของเขาพุ่งไปยังการซ้อม เพื่อซื้อใจผู้จัดการทีมโอเลกุน่าโซชา หวังให้ช่วงปรีซีซั่น 2021 ทำสำเร็จ ผมดีใจมากๆ ที่ได้กลับมาซ้อมที่นี่ มันจะยืดๆหน่อยกับฐานะผู้เล่นของแมนยูในซีซั่นที่ 2 การเปิดปากกับยูไนเต็ดเดลี่ เดเคอาหันวันหยุดกับผีเพื่อแย่งมือหนึ่ง ดาวิดเดเคอาตัดสินใจหันวันหยุดของตัวเองเพื่อกับสโมสร โดยหวังแย่งตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาครองอีกครั้ง มือกาวทีมชาติสเปนต้องเสียตำแหน่งมือหนึ่งในทีมปีศาจแดงให้กับดีนเฮนเดอร์สัน หลังจากผู้รักษาประตูวัย 30 ปี ก่อความผิดพลาด และช่วงที่นักเตะเดินทางกลับไปยังสเปน เพื่อดูแลลูกสาวที่เพิ่งลืมตาดูโลก ทางด้านดีโน่ทำผลงานได้ดีจนยึดตำแหน่งไปครอง ทางนี้มีรายงานจากเดอะซัน เผยว่า DKR เตรียมลดวันหยุดพักร้อนของตนเอง เพื่อกลับไปรายงานตัวที่สโมสร โดยกำหนดการเดิมมือกาวัย 30 ปี จะกลับไปที่แคริงตันช่วงต้นเดือนสิงหาคม แต่นักเตะพร้อมลดวันหยุดเหลือแค่ 2 สัปดาห์เท่านั้น ดาบิดต้องการกลับมาและให้ร่างกายพร้อม เขาสามารถทำได้ง่ายๆ ภายในระยะเวลา 3 สัปดาห์ แต่เขาก็รู้ว่าเฮนเดอร์สันมีแรงกระตุ้น ในการแสดงผลงานให้โอเล่ได้เห็นเท่าๆกับที่เขามี เดอะซันอ้างคำพูดของแหล่งข่าวภายในโอลด์แทฟฟอร์ด ในกรณีของเฮนเดอร์สันเพิ่งกลับมาซ้อมได้ไม่นาน เนื่องจากผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษ มีปัญหาบาดเจ็บที่สะโพก จนต้องถอนตัวออกจากยูโร 2020 สำหรับ DKR แม้จะมีชื่อในขุนพลทีมชาติสเปน แต่นักเตะรายนี้ไม่ได้ลงเล่นเลย เพราะหลุยส์ เอลิเก้มอบตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งให้กับอูไนซีมอน